ตั้งใจเรียนครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนเฮาประสบความสำเร็จเฮาสิรู้สึกดีว่าเฮาเฮ็ดมันเต็มที่แล้ว
ก็รู้สึกดีใจแฮงว่าเฮ้ยเฮาสามารถเฮ็ดได้จนถึงวันนี้
รู้สึกว่าภูมิใจเนาะที่ว่าเราผ่านมาได้นะจุดๆนี้
รู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วก็ปลื้มปิ่มมาก ๆ เลย
โอ้ตื่นเต้นหลายจ้ะแล้วก็ดีใจหลายแบบสุดๆ เป็นวันของเราสักที
รู้สึกภูมิใจเนาะที่เฮาเฮ็ดให้พ่อแม่แบบรู้สึกภูมิใจในตัวเฮา
ภูมิใจในตัวเจ้าของหลายครับ แล้วก็ภูมิใจในหมู่ในรุ่นทุกคนครับผม
สู้ๆค่ะ ต้องสู้เท่านั้น มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
4 ปีเนาะมันแป๊บเดียวก็อยากให้น้องๆอย่ามัวแต่เรียน หาเล่นแน่
ก็ดีใจครับรู้สึกภูมิใจเนาะที่เฮาเฮ็ดให้พ่อแม่แบบ รู้สึกภูมิใจในตัวเฮาเฮ็ดให้คนที่เฮาฮักนี่มีความสุขครับ ตั้งใจเอาแล้วครับ4 ปีบ่โดนครับเดี๋ยวก็จบแล้ว
โอ้ภูมิใจในตัวเจ้าของหลายครับ แล้วก็ภูมิใจในหมู่ในรุ่นทุกคนครับผมที่จบมาน้ำกันได้ครับผมก็ ตั้งใจเรียนครับน้องๆ ให้มันมีมื้อนี้ให้ได้
รู้สึกดีใจแบบหลายหลายค่ะ เพราะว่าแบบ ก็เพื่อที่แบบได้รับนะแม่ค่ะก็แบบทั้งเห็นแลบทั้งแบบเรียนกะแล้วก็ความพยายามค่ะ เพราะว่าขันเฮาพยายามถึงเฮาจะแบบ เก่งน้อยเก่งหลายเฮาก็เฮ็ดได้ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ็ดให้พ่อแม่ได้ภูมิใจนำเจ้าของนะครับ
ดีใจหลาย ๆ ครับ แล้วก็ รู้สึกผูกพัน
แต่ละคนก็มีความสามารถของเจ้าของอยู่แล้วครับ เอาตัวรอดแต่ว่าก็หลักๆอ่ะการแบ่งเวลาครับ การจัดการเวลานะครับเรียนให้ครบก็จบแน่นอนครับ
รู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วก็ปลื้มปิ่มมาก ๆ เลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดี
กระปรับปลื้มใจเนาะก็ รู้สึกว่าภูมิใจเนาะที่ว่าเราผ่านมาได้นะจุดๆนี้ แล้วก็ อยากให้แบบว่า เรามีกำลังใจในการเรียนเยอะๆเพราะว่าพอเราถึงวันนี้เราจะมีความภาคภูมิใจมากจริงๆ
ครับพี่อยากฝากอะไรให้กับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ครับพี่
ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ พอมาถึงวันนี้ทุกคนก็จะ ประทับใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มหาบัณฑิตนะคะ เป็นมหาบัณฑิตคณะไหนด้วยค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์ครับผม
อยากฝากอะไรถึงน้องๆ แล้วก็วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ มีน้องๆมาแสดงความยินดีค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะฮะทั้งเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิต แล้วก็ดุษฎีบัณฑิตทุกท่านที่ ได้มีโอกาสเข้าร่วมพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะฮะก็ มีความภาคภูมิใจเนาะที่เราได้จบในคณะวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ อาจจะบอกต่อๆกับคนรุ่นหลังรุ่นน้องๆรุ่นถัดไปเนี่ยว่า มีโอกาสก็เข้ามาศึกษาใครที่ชอบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในคณะวิทย์ได้นะครับผม
พี่เนี่ยมีความรู้สึกจังไดครับที่จบเป็นบัณฑิตแล้วครับ
อย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจเนาะตั้งแต่4 ปีที่ผ่านมาว่าเฮานี่เรียนหนังสือมาเฮาทุ่มเทกับการเฮ็ดการเรียนต่างๆเนาะเพราะว่าสิเป็นการเฮาเครียดเนาะเวลาเครียดต่างๆเนาะคณะวิทยาศาสตร์เฮาก็มีการเรียนหลายอย่างก็รู้สึกดีใจแฮงว่าเฮ้ยเฮาสามารถเฮ็ดได้จนถึงมื้อนี้เฮาสามารถผ่านหลายๆอย่างที่คิดว่าเฮ้ยมันยากมันเป็นกำแพงกั้นให้เฮาได้ว่าเฮาสามารถพัฒนาตัวของแล้วเอาความรู้ไปใส่ในอนาคตได้นั่นเองครับผม ครับก็อยากฝากว่าให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับเพราะว่าสิเป็นเรื่องการเรียนกิจกรรมหรือว่าการเห็นอย่างต่างๆในมหาลัยเนาะเพราะว่าชีวิตปริญญาตรีมันสนุกสุดๆแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นคันเฮาขึ้นไปปริญญาโทมันก็สิจังไดบัดนี้ก็สิต้องเรียนหลายขึ้นนั่นเองเนาะเพราะว่าเราอยากให้น้องๆเนี่ย เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆไว้นะครับว่าเฮ้ยสามารถเอาไปเฮ็ดต่างๆในอนาคตได้แล้วก็อยากฝากเนาะถึงอาจารย์นำว่า ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้ศิลปะวิชาให้เราได้นำความรู้ที่เรียนมานี่นำไปใส่เลือกในการทำงานในอนาคตนั่นเองครับผมต้องขอบคุณทุกคนในคณะเลยเนาะเพราะเป็นพี่ น้องๆเนาะอาจารย์
ครับ
ถือเจ้าหน้าที่ต่างๆแม่บ้านต่างๆนี่ที่ช่วย support นะครับพวกผมพวกเฮาบัณฑิตเนาะให้สามารถพัฒนาตัวเองจนได้เป็นบัณฑิตในมื้อนี้ได้นั่นเอง
ครับพี่รู้สึกจังไดครับได้เป็นพี่บัณฑิตในปีนี้
ก็รู้สึกดีใจครับได้ประสบความสำเร็จว่าความพยายาม4 ปีเขามันสำเร็จผลแล้วได้รับปริญญาก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจนำเจ้าของครับ
ครับปีแรกเนี่ยพี่รู้สึกว่ารู้สึกจังไดกับการที่ได้เป็นได้รับเขารับปริญญาในปีนี้ครับ
ก็ <laughs> รู้สึกดีใจหายมือจักเทีย ก็4 ปีเนาะมันแป๊บเดียวก็อยากให้น้องๆอย่ามัวแต่เรียนหาเล่นแน่หาเห็นอยากเห็นมันไปตะมวนแน่ซ้ำนี่แหละ
ให้มีความสุขน้ำเนาะพี่เนาะมีความรู้น้ำความสุขน้ำนะฮะโอเคขอบคุณมากขอบคุณยินดีน้ำพี่
สวัสดีครับอ่านพี่ชื่ออ่านพี่พีเดอร์มาจากสาขาฟิสิกส์ครับ
ครับเป็นยังไงพี่ตั้งแต่อยู่ในฟิสิกส์นี่4 ปีแล้วก็ได้มาเป็นพี่บัณฑิตในปีนี้พี่รู้สึกจังไดแน่ครับ
โอ้ยกัน ถามว่ายากบอกกันยาก แต่ว่ามีความสุขในรั้วฟิสิกส์4 ปีเฮาพ้อหมู่พ้อรุ่นน้องที่ดีพ้ออาจารย์ที่ดี มันทำให้เฮาแบบว่ากระตุ้นแล้วก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่าเรียนจบจนมีมื้อนี้ได้จ้ะ
สุดท้ายนี่พี่อยากฝากหยังให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่บ้าง
สำหรับพี่ถ้าจะบอกว่าตั้งใจเรียนตรงนี้คิดว่าน้องๆ ทุกคนมีความตั้งใจอยู่แล้ว อย่างที่พี่อยากจะฝากแมนบอกก็คือ อยากให้น้องๆ ออกจาก safe zone ของเจ้าของ คือหนึ่งอหย่างที่เฮาบ่เคยเฮ็ดจังซี่นะให้ออกมาเฮ็ดกิจกรรมออกมาเฮ็ดเลยเฮาจะได้ connection เฮาจะได้หมู่สาขาเฮาจะได้หมู่ต่างสาขาได้อาจารย์ได้เพื่อนต่างๆ มันจะทำให้น้องได้ประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิตก่อนที่จะจบมหาลัยไปใช่ก็จะทำให้น้องแบบว่า happy ในการอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตมหาลัยในครั้งนี้ครับ
เป็นกำลังใจให้จ้ะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้เฮ็ดให้เต็มที่สู้ๆแล้วก็สำเร็จคือกัน
อืม เยี่ยม
ครับพี่เป็นจังไดครับรู้สึกจังไดในการเป็นพี่บัณฑิตในปีนี้ครับ
รู้สึกภูมิใจในเจ้าของบ่ค่ะบ่คิดว่าสิเรียนจบฟิสิกส์ได้เพราะว่าทุกคนก็ฮู้เนาะค่ะว่าฟิสิกส์มันแบบยากแล้วก็ทุกคนหนีฟิสิกส์เบิดแต่ว่า พี่ก็ได้เขามาเรียนแล้วก็เลยต้องไปต่อค่ะจนว่าจบแล้วจนทุกมื้อนี้ค่ะก็ได้เอาความรู้วิชาฟิสิกส์ค่ะที่เรียนจบจากมื้อนี้ไปใส่ต่อค่ะ ก็อยากสิบอกว่าสู้ๆค่ะต้องสู้เท่านั้นเพราะว่าถ้าเฮาบ่สู้เนาะเฮาก็สิบ่สามารถที่สิพ้นวิชาฟิสิกส์ไปได้ค่ะเพราะว่าหลักสูตรนี่ก็มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะค่ะก็แค่สู้ๆอ่านหนังสือพยายามให้ไปให้ได้เฮาก็จบเองค่ะ
เมื่อนี้มีความรู้สึกจังไดบ้างที่ได้มาดูพี่บัณฑิตเขาจบการศึกษา
อ๋อมื้อนี้มาแสดงความยินดีครับแบบเห็นพี่บัณฑิตแบบแต่งตัวงามๆครับแบบเจ้าของกับมีความใฝ่ฝันแบบอยากเป็นพี่บัณฑิตสักครั้งหนึ่งอะครับกับแบบขอแสดงความยินดีกับ พี่บัณฑิตหลายๆนะครับ
รู้สึกว่าอยากเป็นเหมือนพี่เขามากเลยค่ะแบบเห็นใส่ชุด แบบว่าสวยมากเลยค่ะ
แล้วน้องอยากจะบอกอีหยังกับพี่บัณฑิตคะ
ก็ ขอให้พี่บัณฑิตนะคะพบเจอเส้นทางของตัวเองนะคะในทางที่แบบเจ้าของมาค่ะแล้วก็ขอให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะเป็นความทรงจำที่ดีของพี่ๆทุกคนค่ะ
ยินดีด้วยครับผมเรียนมาตั้ง4 ปีแล้วก็ยากแห้งโอ้โหฟิสิกส์แต่ละคนเป็นบ่พี่โอ้โหแบบ ยินดีนำหลายๆครับผมที่แบบผ่านแล้วในที่สุดก็สำเร็จแล้วก็ยินดีด้วยครับผมนี่แหละครับอนาคตของเราเดี๋ยวเราก็ได้ไปใส่ชุดคุยแบบพี่ๆแล้วครับก็เลยสู้ต่อไปครับเพราะว่าเราเหลืออีก2 ปี 3 ปีเดี๋ยวก็จบแล้วครับผมก็สู้ๆครับผม
ก็ยินดีมากเลยเนี่ยเจอคนคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ดีใจกับทุกๆคนด้วยนะครับที่วันนี้ได้มางานรับปริญญาแล้วก็หลายคนก็ได้งานทำแล้วก็ยินดีด้วยเยี่ยมมากๆเลยหลายคนก็เรียนต่อนะครับก็เยี่ยมเหมือนกันใครที่ยังไม่ได้งานก็ขอให้ได้งานเร็วๆนี้ขอให้ร่ำรวยแข็งแรงประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นในอนาคตครับผม
มื้อนี้เฮาส่งบัณฑิตจบแล้วมีความรู้สึกจังใดบ้างคะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านเลยนะคะก็เก่งมากเลยนะคะที่ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะได้มาถึงในวันนี้นะคะ
อาจารย์มีหยังอยากบอกบัณฑิตรุ่นต่อๆไปหรือว่ารุ่นน้องที่กำลังเรียนอยู่ปะคะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็เต็มที่กับทุกอย่างนะคะแล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้ความสำเร็จเหมือนกับพี่ๆในวันนี้ค่ะ
ค่ะพี่นนท์เรียนอยู่สาขาอย่างคะ
อยู่สาขาชีววิทยาครับ
ค่ะมื้อนี้พี่นนท์อยากสิบอกอย่างกับคณะวิทย์บ่คะ
ก็ขอบคุณคณะวิทย์หลายๆที่เฮ็ดให้ได้เรียนได้ฮู้จักหมู่ได้ฮู้จักอาจารย์ฮู้จักว่าต้องเฮ็ดงานหยังต่อแล้วก็ สนุกมากกับสาขานี้ดีมากครับ
ก็รู้สึกภูมิใจในเจ้าของมากครับกว่าสิผ่าน4 ปีมาได้ก็ถือว่าทรหดคือกันครับแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจหลายๆที่เจ้าของมาอยู่ตรงนี้ได้ครับ
วันนี้น้องรู้สึกยังไงคะที่วันนี้ได้เห็นพี่บัณฑิตของเรา
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจบเหมือนกันบ้าง <laughs> กลัวจะไม่จบ
ค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจเนาะที่เห็นพี่บัณฑิตก็ยังไงก็ขอบคุณน้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะก็จะสัมภาษณ์อาจารย์เล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้ก็อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้เห็นพี่ๆบัณฑิตของพวกเราคะ
โอ้ก็นะคะก็ปลาบปลื้มใจทุกครั้งทุกปีที่เห็นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ก็เป็นความหวังเนาะนะบัณฑิตก็เป็นความหวังนะคะของประเทศชาติแหละ
ค่ะ อ่า
นะคะไม่ใช่เฉพาะของเรานะคะนะเพราะว่าทุกคนก็จะเติบโตไปนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่เขาทุกๆครั้งนะคะแล้วก็
ค่ะ
ครูก็จะดีใจทุกครั้งนะคะที่มานะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับพี่บัณฑิตไหมคะ
ค่ะ เนาะ ชีวิตมันไม่ง่าย
ค่ะ
นะมันต้องแบบอดทนไม่มีใครที่สำเร็จนะคะโดยไม่มีความอดทนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจออุปสรรคหรือพี่บัณฑิตจะต้องเจออุปสรรคเพราะว่ามันจะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับตอนเราเป็นนักศึกษานะตอนนักศึกษาอะไรทุกคนจะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาถ้าเราทำผิด นะคะทุกคนจะให้อภัย
ค่ะ
เพราะว่าเราคือเด็ก
ค่ะ
นะเพราะว่าเด็กนักศึกษาก็คือเด็กนะคะแต่พอเราไปทำงานชีวิตมันเปลี่ยนละ เราจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ เราเองจะต้องเปลี่ยนตัวเราเองเหมือนกันนะคะให้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อย่างที่ว่าค่ะเนาะอดทนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะก็คือความกตัญญูเป็นสิ่งที่นะคะที่สำคัญมากกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่กตัญญูกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะก็อยากสัมภาษณ์อาจารย์นะคะวันนี้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้เห็นพี่บัณฑิตของเราคะ
ครับผมก็วันนี้นะครับในนามของสาขาวิชาชีววิทยานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาบัณฑิตแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตทุกคนนะครับก็ดีใจนะครับที่เห็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของบัณฑิตทุกๆคนนะครับแล้วก็ได้กลับมาเยี่ยมสาขาวิชาอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นความเติบโตในหน้าที่การงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะนะครับก็ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนนะครับได้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ
นะครับทำอะไรก็ขอให้ทำด้วยความตั้งใจจริงนะครับแล้วก็ขอให้
ค่ะ
เป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเสียงให้กับคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วก็อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงพี่บัณฑิตบ้างแล้วคะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราเป็นบัณฑิตแล้วนะครับผมเราก็มีเรียกว่ามีแบรนด์ของตัวเองแล้วกันนะครับว่าเป็นเด็กมข.นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงชื่อเสียงด้วยนะครับเราทำดีเขาก็บอกว่าเด็กมข.เนี่ยเป็นเด็กที่มีความอดทนมีความฉลาดมีความเก่งในหลายๆด้านนะครับแต่ในทางตรงข้ามถ้าเกิดเราทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับเขาก็จะไม่ได้บอกว่าเป็นเด็กคนนี้เขาก็จะบอกว่าเด็กมข.นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรามีโลโก้หรือว่าเรามีแบรนด์ของมข.ติดตัวไปกับเรานะครับก็ทำอะไรก็ขอให้ใช้วิจารณญาณใช้ความคิดของเรานะครับขอฝากเอาไว้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับผมครับยินดีครับผมยินดี
สวัสดีค่ะ กะมื้อนี้เฮามาสัมภาษณ์คณบดีของคณะวิทยาศาสตร์ของเฮาเด้อค่ะกะอยากให้ท่านคณบดีเนี่ยแสดงความยินดีกับท่านบัณฑิตทุกๆคนในรุ่นนี้นะคะ
ค่ะก็ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะคะ จริงๆก็มีทั้งมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้ ก็ยินดีกับทุกคนชื่นชมในความอดทนความตั้งใจนะคะ แล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่จนเป็นบัณฑิต แล้วก็ประสบความสำเร็จในปีนี้ค่ะ
ท่านคณบดีเนี่ยมีหยังสิฝากถึงน้องๆในรุ่นคณะวิทยาศาสตร์ของเฮาเนี่ยค่ะ
ก็ถ้าฝากถึงนักศึกษาปัจจุบันเนาะก็อยากให้ดูพี่ๆนะคะเป็นตัวอย่างนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เวลาเราเรียนนะคะ เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะไม่ได้เจออะไรในเรื่องที่ง่าย ๆ หรือธรรมดาเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะต้องมีความอดทนเนาะรับผิดชอบในหน้าที่เป็นที่สำคัญมากๆ แล้วทุกคนก็จะสามารถสำเร็จการศึกษาได้เหมือนกับพี่ๆบัณฑิตในปีนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ